รู้ยังเวียร์ ศุกลวัฒน์เคยเป็นข่าวดังกุ๊กกิ๊กกับสาวนอกวงการเพราะเหตุนี้ เป็นซุปตาหนุ่มแนวหน้าของเมืองไทยมานานอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศที่ถึงแม้ว่าเขานั้นจะโลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน แต่ด้วยความหล่อและความสามารถฝีไม้ลายมือการแสดงของเขาที่โดดเด่นมาตลอดทำให้มีแฟนคลับติดตามอย่างเหนียวแน่น ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนไปอ่านเรื่องเล่าจากชาวเน็ตรายหนึ่งที่ในวันนี้บังเอิญเจอหนุ่มเวียร์ โดยเป็นการเล่าต่อจากหัวข้อ อยากอ่านโค้ดประสบความสำเร็จ การบังเอิญเจอศิลปินดารานักร้องคนดัง แบบที่ไม่คิดว่าจะเจอในสถานการณ์แบบนี้หน่อย เอาแบบขำๆยิ่งชอบ โดยมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้เล่าประสบการณ์ของตัวเองที่บังเอิญเจอในขณะที่ตัวเองกำลัง hurt โดยเล่าว่า10 กว่าปีที่แล้วช่วงนั้นกำลัง hurt hurt รุ่นน้องเลยชวนให้ไปกินข้าวด้วยกัน บอกว่ามีหนุ่มจะแนะนำให้รู้จัก ปรากฏพอไปถึงนางคือพี่เวียร์จ้ะแม่ กรี๊ดมากตอนนั้นนางยังโสด ยังไม่คบเบลล่าเลย นี่ตื่นเต้นมากเลยขอถ่ายรูปคู่เอามาอวดใน Facebook สรุปลงหน้าหนึ่งหนังสือ gossip เป็นกิ๊กใหม่เวียร์เฉย ท่ามกลางชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์บอกทันข่าวนี้ เคยอ่านแล้วบางก็บอกว่าทุกวันนี้ยังโดนแซวอยู่ ว่าแต่ใครทันบ้างไหมคะ